ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับพบกับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวตัวเองครับนี่ครับเสร็จไปแล้วครับสามไร่ ข้าวอยู่ในรถแล้วนะครับ ที่เหลือก็ของชาวบ้านนี่เอารถมารอเรียบร้อยแล้วครับ รถเกี่ยวก็ปีเป็นงานนี้เป็นปีที่สองนะครับ รถไถปีแรก งานนี้ครับมาดูข้าวที่ผมได้นะครับ นาสามไร่ครับนาตัวนี้ครับ หนึ่งไร่ครับ สองก็ฝั่งตรงนู้นอีกหนึ่งครับรวมกันเป็นสามไร่ครับได้สองอุ้มนะครับ เต็มกระบะไม่เต็มเท่าไหร่ก็ผลผลิตก็ดีอยู่นะครับ นี่ก็เป็นรถเกี่ยวของผมเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ มีคลิปเดียวครับปีที่แล้วรถเกี่ยว เกี่ยวไร่ละสองพัน ไม่ใช่สิ ไร่ละพันห้า ที่เป็นประเด็นกันนะครับจริงนะครับตอนนั้น ที่ได้ไร่ละพันห้าคือเกี่ยวจริงนะครับแต่นี่เป็น อันนี้คือปกติขั้นต่ำนะครับเป็นข้าวอันนี้เป็นราคาเจ็ดร้อยนะครับ ขั้นต่ำบ้านผมครับเจ็ดร้อย แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นข้าวข้าวเจ้าข้าวสวย ข้าวเจ้าก็จะมาไร่ละหกร้อยแต่ไร่ข้าวตัวนี้เป็นข้าว บ้านผมเขาเรียกข้าวงันข้าวอะไรเนี่ยครับ อันนี้ไร่ละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่พื้นที่ล้มก็ไร่ละพันครับ นี่ครับรถไถอันนี้รถไถออกมาใหม่ครับ ลูกน้องครับ ข้าวตัวนี้อีกประมาณ ดูกะจากสายตาครับ ประมาณไร่นะครับอ่าสองไร่ นี่ ของแท้ของแท้ รวงข้าวครับเกี่ยวข้าวต้องได้ต้องกินรวงข้าว <laughs> เดี๋ยวเราจะรอดูรถเกี่ยวที่มาครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเอาข้าวขึ้นไปไว้บ้านครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูก่อนเพราะว่า อ่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วแล้วก็ปัญหาคือลงคลิปไม่ได้นะครับตรงนี้ที่ไม่เห็นลงอ่าถ่ายคลิปหรือลงคลิปก็คือ มันลงมาได้ครับ ในโทรศัพท์ต้องเลยลงในคอมเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านลงในคอมนะครับ ตอนนี้ผมก็เซตคอมเซตอะไรเพราะคอมผมไม่ได้ใช้นานนะครับปกติมันก็ใช้อ่าลงในโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็พอดีช่วงนี้ผมปิดเทอมพอดีนะครับ อ่าก็ได้เวลามาขนเพราะผมจะประจำตำแหน่งคือ แคนเตอร์คันนี้เลยนะครับที่ผมขนข้าว ถ้าเจ้าไหนให้ขนข้าวด้วยผมก็ใช้รถดำขนเลยครับอุ้มเดียวผมก็ไปครับผมไม่สนนะ ก็เที่ยวละร้อยสองร้อยก็เอาครับพอได้ค่าน้ำมันไปด้วยกันนะครับ โอ้ทีนี้ครับ อันนี้อยู่กับผมมาปีกว่าแล้วครับรถดำคันนี้แล้วก็อ่าวันนี้ว่างรับมาใหม่นะครับ ผมครับเกี่ยวไปด้วยครับโต๊ะไปด้วย พี ซี เจ็ดสิบ E Plus นะครับ ออกปีอ่าปีที่แล้วนะครับ อันนี้ออกปีที่แล้วครับผมออกรถคันนี้ออกใหม่นะครับ ทีนี้ก็ปีที่สองของคันนี้นะครับ อาการเริ่มจุกจิกแล้วครับมาครับคูโบต้าตามสไตล์ครับ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่เรารักษารถได้นะครับ เป็นมันทุกคันแล้วครับ ไม่มีคันไหนดีหรอกครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับก็ถ้าอยู่อยู่กับการเรารักษานะครับไม่มีคันไหนทนอ่า สวยตลอดเวลาหรอกครับก็ถ้าจะสวยตลอดเวลาก็รถจอดในศูนย์แล้วครับ มีรถใช้งานนะครับมันก็มีหลุดสลายไปบ้างครับตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ เพื่อให้พร้อมในการถ่ายอ่าทำงานทุกๆปีนะครับ นี่ทีมงานนะครับผมเคยจำกันได้ไหมครับคันนี้สิงห์ไฮเทคครับร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับสิงห์ไฮเทคร้อยสิบเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ร้อยเก้าห้าไม่ใช่ร้อยเจ็ดห้านะครับร้อยสิบเจ็ดนะครับฟังดีนะครับร้อยสิบเจ็ดนะครับคันนี้ ใหญ่แต่หัวละ รถพวกผมไม่มีแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆมาจากศูนย์ครับปีที่สองก็เดิมๆครับไม่ ผมไม่อยากแต่งอะไรมากนะครับแต่เห็น คนขับท่านบอกว่าอยากได้เกลียวดันมาใส่ครับไม่รู้มันจะดีไหมครับอ่าอันก็ฝาก แนะนำด้วยนะครับท่านท่านที่ไหนมีเจ็ดสิบนะครับถ้าผมเปลี่ยนเป็นเกลียวดันนะครับเกลียวดันข้าวเข้าไปมันจะดีไหมครับมันจะ อ่าแค้นข้าวไหมครับเพราะว่าขนาดตัวเดิมมันก็แค้นข้าว ไม่รู้ว่าถ้าเอาเกลียวดันเข้ามามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ขอคอมเมนต์นะครับฝากอ่าสอบถามพี่ๆที่เคยเล่นมาก่อนผมนะครับเพราะผมก็เพิ่งเล่นนะครับอันนี้เป็นปีที่สองของผมนะครับ เนี่ย คือไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทีมงานผมไม่ได้เร็วนะครับ ก็ คือตั้งแต่เช้านะครับคือเกี่ยวทั้งตั้งแต่ทางเข้าครับนี่ครับหมดเนี่ยฮะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมาครับทั้งหมดนะครับคือผลงานวันนี้นะครับนี่ครับชุดนู่นนะครับกลับเข้ามาวนมาคืน ตรงนี้ครับไร่ที่ผมอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เจ้าแรกก็ได้ประมาณ สามไร่สี่ไร่เป็นเจ็ดนะครับ อีก สี่ไร่ ก็สิบเอ็ด ของตัวเองอีกสามไร่นะครับ สิบสี่นะครับและตัวนี้อีก สองไร่นะครับเป็นสิบหกไร่นะครับวันนี้ แต่เราไม่หยุดแค่นี้นะครับคือเป้าหมายเขาพวกเราคืออยู่ที่ประมาณตีสองตีสามนะครับ ถึงจะหยุดรถนะครับ ก็รถก็จะช้ำนะครับเพราะว่ารถไม่ได้หยุดนะครับแต่คนขับหยุดนะครับคืออุ้มละเปลี่ยนกันนะครับสามคนครับหนึ่งคนนะครับ แล้วก็สองคน สามคนนู้นครับที่อ่า เป็กดีกีไปนิดหน่อยเมื่อกี้นะครับ รวมทั้งหมดเป็นสามคนครับเปลี่ยนคนละอุ้มครับพักผ่อนนะครับ แต่รถ ปัญหาคือรถเราจะซ้ำนะครับเพราะว่า เอ่อพวก มันไม่ได้พักครับพักแค่ช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงกินข้าวรับประทานอาหารนะครับ แต่ได้พักนิดหน่อยเพราะเพราะว่าจะให้พักทุกคนนะครับให้ รถมันได้พักผ่อนบ้างในห้างครับก็พวก ตัวเดินแล้วก็เช็คบำรุงนะครับรอนะครับเนี่ยเปิดไฟแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว ตรงนี้ยังเหลือนะครับ จะเปลี่ยนที่นะครับ ลงทีนึงครับยี่สิบกว่าไร่นะครับได้ประมาณนี้นะครับพวกผมครับไปไม่เร็วครับวันละยี่สิบไร่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ยี่สิบไร่นี่อ่าวันหนึ่งก็พวกผมว่าถือว่าเยอะแล้วครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่คือที่พวกผมเอาเรื่อยๆนะครับมันก็น่าจะเกินยี่สิบไร่เพราะว่า ล่อตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าถึง ตีถึงตีสองทุกวันนะครับนี่เอาอีกแล้วครับโดบอีกแล้ว มาอีกแล้วใกล้ๆตีหนึ่งตีสองทุกวันนะครับ คือจำเป็นนะฮะคือลูกค้ารอนะครับ อันนี้ก็ขอขอโทษขออภัยลูกค้าครับทุกท่านนะครับที่ใช้บริการทีมงานชอนศักดิ์แทรกเตอร์นะครับที่ว่าเกี่ยวช้านะครับ คือมันไปไม่ทันจริงๆครับพวกผมเกี่ยวช้าแล้วก็รถผมเล็กนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับฝาก ดูรถใหม่ของทีมงานนะครับจะมาแล้วครับวันที่สองนะครับเดือนหน้านะฮะ รถใหม่ครับแกะกล่องนะครับที่ขายแก๊สออกไปแล้วจะเอาใหม่นะครับมาดูกันว่าจะเอาคันไหนนะครับ จะเป็นคู่จะน้องเล็กได้ยังไงครับมาดูกันนะครับ วันที่สองนะครับเดี๋ยวถ้าเจอก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ